ถ้าคุณต้องเดิมพันกับอนาคตของตัวเอง คุณอยากจะเป็นคนโชคดีหรือคนโชคร้าย บางคนเหมือนมีดวงดีตลอด ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็เจอแต่โอกาสดีๆ ได้งานที่ใช่ ได้เจอคนที่ช่วยให้ชีวิตก้าวหน้า ในขณะที่บางคนกลับรู้สึกเหมือนโชคไม่เข้าข้าง ทำอะไรก็ติดขัด พยายามแทบตาย แต่ไม่เคยไปถึงฝั่งฝันสักที นี่เป็นเรื่องของโชคชะตาจริงหรอ หรือว่าจริงๆแล้ว โชคคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองได้ วันนี้ผมจะมาพูดถึงสี่หลักคิดของคนโชคดี ที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณ และบางทีอาจทำให้คุณเป็นคนที่โชคดีที่สุดในชีวิตของตัวเอง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
Born to We. The good story for you.
คนโชคดีไม่ได้พึ่งดวง แต่มีกลยุทธ์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ ริชาร์ด ไวส์แมน นักจิตวิทยาชื่อดัง ใช้เวลากว่า สิบ ปี ศึกษาว่าทำไมบางคนถึงโชคดีเสมอ ในขณะที่บางคนดูเหมือนจะเจอแต่เรื่องแย่ๆ และเขาก็ได้พบว่า โชคไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่ม แต่มันเป็นผลลัพธ์จากพฤติกรรมและมุมมองของเราเอง ถ้าคุณเคยคิดว่าฉันเป็นคนโชคร้าย วันนี้ผมอยากให้คุณเปลี่ยนความคิด เพราะหลังจากนี้คุณจะรู้ว่าโชคดีไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นสิ่งที่คุณสร้างได้ หลักคิดที่หนึ่ง คนโชคดีเปิดรับโอกาส ลองนึกภาพคนสองคนอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน คนแรกเข้าร่วมอีเวนต์สัมมนา แต่เอาแต่นั่งเงียบ ไม่คุยกับใคร กลับบ้านมือเปล่า ในขณะที่อีกคนกล้าทักคนรอบตัว ทำความรู้จัก และวันถัดมาเขากลายเป็นพันธมิตรทางธุรกิจที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล สิ่งที่ต่างกันคือ ความพร้อมที่จะเปิดรับโอกาส คนโชคดีไม่ได้รอโชคเข้ามาหา แต่พวกเขาทำตัวเองให้เจอโอกาส และเมื่อมันมาถึง พวกเขาก็คว้ามันทันที ดังนั้น ถ้าคุณอยากโชคดีขึ้น เริ่มจากการเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ลองพูดคุยกับคนที่ไม่เคยรู้จัก ลองทำสิ่งที่ยังไม่เคยลอง แล้วดูว่าโลกจะพาคุณไปไหน หลักคิดที่สอง คนโชคดีฟังสัญชาตญาณของตัวเอง หลายครั้งเรามักไม่มั่นใจในตัวเอง เรารอให้ทุกอย่างแน่นอนก่อน ถึงจะลงมือทำ แต่คุณรู้ไหมครับ ว่าคนโชคดีมักฟังสัญชาตญาณของตัวเองมากกว่าคนทั่วไป ริชาร์ด ไวท์แมนพบว่า คนที่โชคดีมักจะใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจ เพราะสมองของเรารับรู้ข้อมูลมากมายที่เราไม่ทันสังเกต และเมื่อคุณรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่าง ใช่ หรือไม่ใช่ นั่นอาจเป็นสัญญาณที่คุณควรใส่ใจ ดังนั้น ถ้าคุณมีความรู้สึกว่า ฉันควรทำสิ่งนี้ แต่ลังเล บางที นั่นอาจเป็นโอกาสที่คุณกำลังปล่อยให้หลุดมือไป หลักคิดที่สาม คนโชคดีคิดบวก แม้จะเจอเรื่องแย่ๆ คุณเคยเจอคนแบบนี้ไหมครับ พลาดสัมภาษณ์งาน แต่กลับบอกว่า ไม่เป็นไร อาจมีงานที่ดีกว่านี้รออยู่ หรือคนที่ตกรถไฟ แต่กลับคิดว่า โอเค อย่างน้อยก็มีเวลานั่งพักหายใจสักหน่อย นี่ไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่มันคือกรอบความคิดของคนโชคดี พวกเขาไม่ปล่อยให้เหตุการณ์แย่ๆควบคุมชีวิต แต่เลือกหามุมบวกของมันเสมอ ถ้าคุณอยากโชคดีขึ้น ฝึกมองหาโอกาสในปัญหา เพราะบางครั้ง สิ่งที่คุณคิดว่าโชคร้าย อาจเป็นแค่เส้นทางใหม่ ที่กำลังนำคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่า หลักคิดที่สี่ คนโชคดีสร้างโชคให้คนอื่นก่อน คุณอยากเป็นคนโชคดีใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นจงเริ่มต้นด้วยการให้โชคกับคนอื่นก่อน คนโชคดีมักเป็นคนที่เปิดโอกาสให้คนอื่น พวกเขาให้คำแนะนำ สนับสนุน และช่วยเหลือคนรอบตัวอย่างจริงใจ และสุดท้ายโลกก็ตอบแทนพวกเขาด้วยโชคที่ดีขึ้นกว่าเดิม ลองสังเกตดูสิครับ คนที่ช่วยเหลือคนอื่น มักจะได้รับโอกาสดีๆตอบแทนเสมอ เพราะโลกนี้ทำงานแบบกฎแห่งแรงดึงดูด สิ่งที่คุณให้จะย้อนกลับมาหาคุณเสมอ ดังนั้น ถ้าคุณอยากให้โชคดีเข้ามาหาคุณ ลองเป็นคนที่ให้ก่อน แล้วคุณจะพบว่า โชคดีไม่เคยไปไหนไกล จากคนที่รู้จักแบ่งปัน สุดท้ายนี้ โชคดีไม่ใช่สิ่งที่รอให้เกิดขึ้น แต่มันคือสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาเอง ทุกโอกาส ทุกการตัดสินใจ และทุกมุมมองของคุณกำลังเป็นตัวกำหนดว่า คุณจะเป็นคนโชคดีหรือคนโชคร้าย เริ่มวันนี้ เปิดรับโอกาสใหม่ๆ กล้าฟังสัญชาตญาณของตัวเอง มองหาข้อดีแม้ในวันที่แย่ที่สุด และให้สิ่งดีๆกับคนอื่น ทำแบบนี้แล้วคุณจะรู้ว่า โชคดีไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญ แต่มันคือนิสัยที่คุณสร้างได้ เพราะโชคดีไม่ได้เลือกใคร แต่เป็นคุณที่เลือกจะเป็นคนโชคดีหรือไม่